สวัสดีครับผมนายรีวิวครับหนูทดลอง Lazada นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็รีวิวสินค้าจาก Lazada ครับสั่งของมาแล้วก็รีวิว ตัวนี้สั่งอะไรมาเอ่ยสั่งไม้แขวนเสื้อ อเนกประสงค์ นะครับผม จริงๆราคามันแพงนะครับผมรอจนมันลดนะครับช่วงลดพิเศษเหลืออันละ10 บาท มันพิเศษยังไงเอ่ยต้องเอามาดูมีกี่อันเนี่ยสั่งมา8อันใช่ไหม1 2 3 8รายการ แต่มันเหมือนกันหมดแหละ แต่8ตัว อ๋อ ลองแกะออกดู คือผมก็บ้าสีฟ้านะครับผม สั่งของมาก็สีฟ้าจะเยอะหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคสั่งมา10อัน ไอ้ตัวนี้นะครับข้อดีของมันคืออะไรครับผม มันสามารถใส่เสื้อได้หลายๆตัวนะครับผม สมมติว่าห้อยไว้ตัวหนึ่งอะ ตัวนี้เราห้อยไว้แล้ว ปั๊บ เสื้อหนึ่งตัว หนึ่งตัวใช่ไหมครับผม เราก็สามารถห้อยเสื้อตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับ อ่ะอันนี้โอเค เสื้อตัวนี้ตัวที่สอง ห้อยว่ะ แล้วก็สามารถห้อยตัวที่สาม เสื้อตัวที่สาม เราสามารถห้อยนะครับผม อันนี้10 บาทเอง10 บาทแต่เราสามารถห้อยเสื้อได้ทีละ3ตัว ซึ่งมันจะประหยัดพื้นที่ในการห้อยมากนะครับผม ในการห้อยการแขวนเนี่ยตัวนี้โอเคลงตัวเลย นะครับผมดีไซน์ก็ไม่รู้ใครเข้าใจออกแบบผมก็โอเคเลยนะ สีสันก็ โอเคสีสันผมเลือกเองแหละนะครับวัสดุก็โอเคครับผมราคานี่10 บาทนี่ผมว่าโอเคละไม่แพงไม่ถูกไม่แพงเกินไป การใช้งานก็ใช้งานได้ดีจริงๆคุ้มค่านะครับอเนกประสงค์แล้วก็ไปแขวนไว้นะครับมีหลายๆตัวก็แขวนไว้ ก็จะช่วยให้เราแบบประหยัดพื้นที่ใครไปห้องแคบๆพวกอยู่บ้านอยู่หอพักอยู่คอนโดอะไรเงี้ยไอ้ตัวพวกนี้จะช่วยได้ ครับผม นี่ผมให้5ดาวเลยนะ ใครสนใจก็ลองหาดูนะครับผม Lazada มีขายครับ ร้านไหนไม่บอก <laughs> ไม่ได้มาโฆษณาแต่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลนะครับ ใครสนใจก็หากันเอาเองขอบคุณที่สละเวลาดูรีวิวนี้ครับเดี๋ยวรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ